เป็นที่แน่ชัดว่า วันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2231 เป็นวันเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และนับถึงปัจจุบันเป็นปีที่ 326 ที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่บ้านเมืองและประเทศชาติอย่างกว้างใหญ่ไพศาล จึงขอนำพระราชประวัติโดยสังเขปและพระราชกรณียกิจบางประการอันประกอบด้วยหิตานุหิตประโยชน์ มากล่าวสดุดีเฉลิมพระเกียรติเป็นกตเวทิตาณโอกาสนี้ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระมหากษัตริย์ผู้ครองกรุงศรีอยุธยา กับพระราชมารดาผู้ทรงเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์เดือนยี่ปีวอก พุทธศักราช 2175 เมื่อทรงพระเยาว์ได้ทรงศึกษาวิชาการจนแตกฉาน มีความเชี่ยวชาญในทุกด้าน ทั้งศิลปะวิชาไตรเพท ยุทธศาสตร์และการปกครอง ครั้นเมื่อทรงมีพระชนมายุได้ 25 พรรษา ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นเสวยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยา เสวยราชที่กรุงศรีอยุธยาได้ 10 ปี จึงทรงมีพระราชดำริให้สถาปนาเมืองเก่า คือเมืองลวธานีหรือลพบุรีในปัจจุบันเป็นราชธานีที่สอง เมื่อทรงสร้างพระราชวังที่ประทับและพระที่นั่งทั้งปวงเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับที่ลพบุรีเป็นประจำทุกปี พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมิได้มีแต่เพียงการสร้างลพบุรีเป็นราชธานีที่สองเท่านั้น ประวัติศาสตร์ของชาติยังได้จารึกพระราชกรณียกิจพระองค์ในด้านต่างๆไว้นานับประการ ทั้งในด้านการที่ทรงเป็นกษัตริย์นักรบผู้กล้าหาญปกครองอาณาประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวในบุรพาประเทศที่เป็นมิตรและสนิทสนมกับชาวยุโรป ผลแห่งการกระชับสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆในยุโรป เป็นผลให้เกิดการถ่ายทอดอารยธรรม ยังความเจริญในด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ การค้าและสถาปัตยกรรมแก่สยามประเทศ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เสด็จดำรงราชสมบัตินานถึง 32 ปี จงทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 131 สิริรวมพระชนมายุได้ 56 พรรษา ยังความวิปโยคโศกสลดแก่ปวงชนชาวไทยสุดจะพรรณนาได้ ในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายประกอบด้วยข้าราชการฝ่ายพลเรือน ตุลาการ ตำรวจ ทหาร หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ชมรม สมาคม มูลนิธิการกุศล ตลอดจนครูอาจารย์ นักเรียน นักศึกษา และประชาชน ที่ได้มาชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ ขอตั้งสัตยาธิษฐานน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันเลิศล้ำ แม้ดวงพระวิญญาณของพระองค์ สถิตณสถานพิมานใด ขอได้รับเครื่องราชสักการะ อันข้าพุทธเจ้าทั้งหลายได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม นำมากระทำพิธีสักการะบูชาถวายณโอกาสนี้ด้วยเทอญ